แดดจ้าซะเหลือเกิน ต้องบอกเลยว่าเครื่องอ่ะ ก็ระบายความร้อนได้ระดับหนึ่ง แต่คนที่เล่นเนี่ย ต้องบอกว่ามีเหงื่อซุ่มเหงื่อชุ่มกันเลยทีเดียว
ASUS TUF หลายๆคนคงเคยได้ยินสโลแกนความอึดของเขานะครับ มีเรื่อง military grade military standard ที่ผ่านมาตรฐานต่างๆ มากมาย เหมือนนี่เลยสโลแกน get tough game tough นะครับ ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กซีรีส์นี้ขายความแข็งแกร่ง ความคุ้มค่าและความแรงครับ แต่ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าโน้ตบุ๊ก TUF ตัวนี้ มาลองดูกันที่ว่าถ้าผ่านการทดสอบโหดๆสัก สาม การทดสอบที่วันนี้เตรียมไว้เนี่ยเขาจะรอดหรือไม่ จะทำงานได้อย่างที่เขาเคลมไว้หรือไม่กับโน้ตบุ๊ก TUF วันนี้เตรียมมาเป็นโน้ตบุ๊ก TUF ตัวไหน เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกับการทดสอบอีก สาม รูปแบบตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ตัวที่เราเตรียมมา TUF Dash เอฟ สิบห้า Series ในตัวโมเดล เอฟ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งเจ็ด แซด ครับ จุดเด่นของเขาเลยคือความแข็งแกร่งที่เขาพกมานะครับ ผ่านตัว Military Standard และแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ให้เลือกกันตั้งแต่ Core ไอ ห้า Gen สิบสอง ไปจนถึง Core ไอ เจ็ด ครับ Gen สิบสอง เช่นกัน หน้าจอเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ พร้อมกันนั้นนะฮะ มีการ์ดจอให้เลือกตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti และ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ด้วยกัน บนน้ำหนักตัว สอง กิโลกรัมเท่านั้นก็ถือว่าน้ำหนักเบามากๆ ราคาครับเบาๆฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่น ต้นๆ ไปจนถึงช่วง สี่หมื่น กว่าๆ นี่เลยคือโน้ตบุ๊กที่เราเตรียมมาให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นกันว่ามันจะแข็งแกร่งสมชื่อหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์ นิรุณนะครับ อย่างที่เกริ่นกันไปแล้วนะ เราจะมาทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้า TUF ตัวนี้นะครับ ผ่าน สาม การทดสอบครับ จะมีอะไรบ้างนั้นนี่เลย อันดับแรกครับ การทดสอบที่เราเตรียมมาไว้คือจับเจ้าโน้ตบุ๊ก TUF ตัวนี้ไปเล่นเกมกลางแจ้งนะครับสักหนึ่งแมตช์กับเกมยอดฮิตตอนนี้เลย Call of Duty Modern Warfare ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะผ่านการทดสอบได้หรือไม่ ตามไปดูกันเลย
นี่ฮะทดสอบกันจริงๆเลย นั่งตากแดดเลยกลางแจ้งแบบนี้ นี่ตอนนี้นี่คือ frame rate นะ ตัวเครื่องก็ใช้เป็นเครื่อง TUF นะครับ ตัวนี้เลย มาดูกันทดสอบนะครับ Call of Duty Modern Warfare สอง โหมด Multiplayer เล่นกันในด่าน Shipment นะครับ ก็เล่นกันสักแมตช์หนึ่งประมาณสัก สิบ นาทีนี่ฮะโอ้โห แดดจ้าซะเหลือเกิน ต้องบอกเลยว่าเครื่องอ่ะ ก็ระบายความร้อนได้ระดับหนึ่ง แต่คนที่เล่นเนี่ย ต้องบอกว่ามีเหงื่อซุ่มเหงื่อชุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เล่นไปได้ผ่านจนจบแมตช์แหละ แต่ต้องบอกว่ายิงอะไรแทบจะไม่โดนเลย เพราะว่าแสงมันจ้าเหลือเกิน แล้วก็คนไม่มีสมาธิเล่นเลยเพราะร้อนมากๆ แต่ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กมันอึดจริงๆ สามารถเล่นผ่านได้เลยนะครับเนี่ย
สอง การทดสอบถัดมานะครับ เมื่อกี้เราได้เห็นการเล่นเกมกลางแดดไปแล้วใช่ไหม เป็นยังไงบ้างอ่าอุณหภูมิที่เห็นและการเล่นก็เห็นว่า smooth ได้อย่างลื่นไหลกันเลยใช่ไหมครับ เรามาดูการทดสอบที่สองกันที่หลายๆคนมักจะถามกันมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยว่าถ้าเอาโน้ตบุ๊กเล่นเกมโดยที่ไม่เสียบปลั๊กจะใช้ได้หรือไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบนี้กันเราจะเล่นเกมโดยไม่พัก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแบตเตอรี่เขาจะ tough เขาจะอึดมากน้อยแค่ไหน ตามไปดูกันเลย
มาเล่นเกม จี ที เอ กันครับ ถอดอะแดปเตอร์ออกเรียบร้อยนะครับ เขาจะเข้าโหมด Silent นะครับ ก็จะเป็นเกม จี ที เอ ห้า นะครับ frame rate ก็ร้อยบวกเลย ปรับเป็น normal นะครับ Full เอช ดี ภายในเกมนะ เปิดเกม run กันไปนะครับ แบบถอดปลั๊ก ตัวระยะการเล่นก็อยู่ในช่วงประมาณสัก ห้าสิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเกมที่เล่นด้วยนะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ แต่ใครล่ะมันจะมาเล่นบนแบตเตอรี่แบบนี้อาจจะมีบ้างนะครับ เวลาที่เราเล่นแก้เหงากันใช่ไหม ก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยแหละเนาะ อย่างที่แจ้งไปนะครับ เกมไหนที่กินทรัพยากรไม่เยอะเขาจะเล่นได้นานหน่อย แต่นี่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ พอใกล้หมด ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะขึ้นเตือนมานะครับว่าแบตจะหมดแล้วนะ ให้รีบชาร์จนั่นเองนะครับ
การทดสอบที่สามมาเมื่อกี้ผ่านไปแล้วทั้งเล่นกลางแจ้งทั้งเล่นเกมแบบไม่เสียบแบตต่อมาครับเราจะทดสอบความอึดของเขาผ่านการ render ไฟล์ผ่านโปรแกรม Premiere Pro นะครับเราจะ render กันต่อเนื่องเช้าจรดเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับการ render ไฟล์เขาจะรอดหรือไม่จะสอบผ่านหรือไม่ตามไปดูกันเลยครับ
มา render ไฟล์กันนะครับ ลากยาวกันเลยฮะ ไฟล์นี้เป็น Full เอช ดี นะครับ ความยาวก็เกือบเกือบยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะฮะ เรามาดูกัน render จะรอดไหม นี่เลย อ่า ผม render กันตอนค่ำๆด้วยนะครับ ระยะการ render ก็ประมาณสัก หก ชั่วโมงต่อเนื่อง สอบผ่านได้อย่างฉลุยเลยนะครับ นี่ฮะ run กันยาวๆข้ามคืนกันเลยทีเดียว ผมก็ตั้งกล้องไว้นะ เมมกล้องเกือบเต็มเลยฮะ นี่ฮะผ่านกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสบายสบาย หก ชั่วโมงกันไป
ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับสำหรับการทดสอบโขดหินทั้ง สาม รูปแบบครับกับเจ้า TUF Gaming ตัวนี้ในตัว TUF Dash เอฟ สิบห้า ตัวนี้กับการทดสอบเล่นกลางแจ้งสอบผ่านได้อย่างไร้ปัญหาเลยนะครับหนึ่งเกมผ่านไป สบายสบายเลย หรือจะเป็นการทดสอบนะครับในรูปแบบของการเล่นเกมแบบไม่เสียบปลั๊กนะครับโอเคแหละมันก็จะมีในเรื่องของ frame rate นะครับที่อาจจะ drop ลงไปบ้าง เพราะว่ามันต้องถนอมแบตมากขึ้นเพื่อให้เล่นต่อเนื่องได้ ก็สอบผ่านในส่วนของการเล่นเกมนะครับแต่แนะนำว่าให้เสียบปลั๊กเล่นดีที่สุดจะได้รีดประสิทธิภาพได้สูงสุดนั่นเอง รวมถึงครับสุดท้ายที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันก็คือ render ไฟล์ต่อเนื่องก็สอบผ่านมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ ผ่านได้ทุกรูปแบบผ่านได้ทุกสมรภูมิกันเลยทีเดียวเชียว ยิ่งกับแดดประเทศไทยที่ว่าร้อนตัวนี้เอาไปเล่นเกมกลางแจ้งก็ไร้ปัญหานะครับนี่แหละฮะการทดสอบทั้งหมดก็จะพิสูจน์เจ้าตัวนี้ได้แล้วแหละว่าเออเขาก็คือของจริง TUF จริงสมชื่อนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆที่สนใจนะตอนนี้นะครับผมมี Code ส่วนลดมาให้อ่าโดยเฉพาะกับรุ่นนี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูกันเป็นรุ่น TUF ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen สิบสอง RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า บวกกับตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ราคาพิเศษสุดไปเลยใช้ส่วนลด ADBIG ตรงนี้ที่ขึ้นไว้นะครับผ่านทาง BaNANA จะเหลือราคาแค่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โคตรคุ้มเลย รวมถึงตัวอื่นก็ลดได้เช่นกันนะครับ สองหมื่น ลด สองพัน สี่หมื่น ลด สี่พัน
และรับฟรีไปเลย เมาส์ Gaming Tech Pro อาร์ จี บี รุ่น เอฟ วี ห้าศูนย์เจ็ด Black มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษนี้เฉพาะสั่งซื้อก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานี้นะ
ขอบคุณทาง BaNANA ที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊ก TUF ตัวนี้มาให้ได้ลองใช้งาน ได้ลองทดสอบโหดๆกันแบบนี้ บอกเลยว่านี่คือตัวที่ขายจริงๆตามท้องตลาดนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งเพิ่มเติมแต่ประการใดนะครับ เป็นเครื่องจากทางสต็อกของ BaNANA เลย เอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่าลองดูกันนะครับ เป็นแนวทางการสำหรับเพื่อนๆที่มองหาโน้ตบุ๊กให้เป็นของขวัญของตัวเองและของคนที่เรารักในช่วงวันปีใหม่และคริสต์มาสนั่นเองครับ วันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ